เปิดไพ่ทาโร่ ดูดวงรัก ดวงจะดีหรือไม่ แค่เช็คไป การงานการเงินไม่มีปัญหา Golden Angel ช่วยแก้ไข
Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกรกฎประจำเดือนพฤศจิกายน ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะโอเค ส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอดูดวงในอดีตนะ ไล่เลียงไปจนถึงปัจจุบันอนาคตของชาวราศีกรกฎเลยนะ มาดูกันที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะ คือไพ่หนึ่งดาบ แล้วก็ต่อมาด้วยสี่ไม้ Queen of Wands สี่ถ้วย และก็ต่อมาด้วย9เหรียญ มาดูที่ไพ่ใบแรกเลย ในช่วงอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกรกฎนั้น ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม คุณมักที่จะต้องพึ่งพาตัวเอง สองมือหนึ่งสมองของคุณนะคะ ที่จะพาให้คุณนั้นประสบความสำเร็จหรือรอดพ้นปัญหาต่างๆนานาในชีวิตในอดีตที่ผ่านมา ถือว่าเป็นนักสู้คนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะสำหรับชาวราศีกรกฎนะ ในเรื่องของการที่คุณทำอะไรก็ตาม คุณมักที่จะไม่ทำอะไรครึ่งๆกลางๆ ทำอะไรก็จะทำให้ประสบความสำเร็จ ถือว่าเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานดีมากๆนะ มาดูไพ่ใบที่2 สี่ไม้ ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะ คืออาจารย์เห็นว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกรกฎมองเห็นความมั่นคงในชีวิตของตัวเองมาเป็นอันดับหนึ่งความมั่นคงอาจจะมาในรูปแบบของการมีงานทำงานที่มั่นคงก็ได้นะคะ งานที่แบบ อะไรอะทำรายได้ให้กับคุณ งานที่มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี มีสังคมที่แบบ ยอมรับยกย่องอะไรก็แล้วแต่ อันนี้คือตัวชาวราศีกรกฎให้ความสำคัญลำดับต้นๆเลยนะ จึงมีหลายคนนะในช่วงอดีตที่ผ่านมาอาจจะมีการปลูกบ้าน สร้างบ้านเสร็จ มีการขึ้นบ้านใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันนะ เพราะว่าไพ่สีไม้มันเกี่ยวกับในเรื่องของ ที่อยู่อาศัยนะคะ หรือก็เป็นการที่แบบบางคนอาจจะเป็นการขยับขยายจากร้านเล็กๆ ขยับขยายให้มันใหญ่ขึ้นกว้างขวางขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ อ่ะต่อมา เป็นไพ่ Queen of Wands ใบนี้ผู้หญิงชาวราศีกรกฎในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นเป็นผู้หญิงที่เขาเรียกอะไรเข้าถึงง่ายแล้วก็เป็นผู้หญิงที่มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองมีความ friendly นะหรือว่า คือง่ายๆอ่ะคือเป็นผู้หญิงที่ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็มองโลกในแง่ดีอ่ะนะคะนี่คือเป็นเสน่ห์ต้นๆของผู้หญิงชาวราศีกรกฎเลยด้วยซ้ำไปนะไม่ว่าคุณจะทำงานในหน้าที่หัวหน้าเป็นผู้จัดการเป็นระดับเจ้าของกิจการหรืออะไรก็แล้วแต่ในช่วงอดีตที่ผ่านมาอาจารย์มองเห็นว่าคุณเข้าใจในความเป็นจริง นะคะเข้าใจลูกน้องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบหัวหน้าที่แบบชี้นิ้วสั่งๆแล้วก็ไปเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่แต่คุณเป็นเจ้านายเป็นหัวหน้าที่พยายามเข้าใจลูกน้องให้ได้มากที่สุด นะอันนี้คือความแตกต่างแล้วก็บุคลิกของความเป็นผู้หญิงเนี่ยก็ดีเช่นเดียวกันคุณมี energy ที่ดีนะคะการคบกับใครคุยกับใครหรือรักกับใครในช่วงอดีตที่ผ่านมาคุณพยายามที่จะเป็น energy ที่ดีให้กับเขาคนนั้นนะคือทำให้เขามีพลังทำให้เขามีความสดใสมีชีวิตชีวาขึ้นนะ แล้วก็ผู้ชายชาวราศีกรกฎไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าการที่ มีใครสักคนหนึ่งนะคะที่เป็นเหมือน energy ที่ดีให้กับคุณและคุณชอบผู้หญิงที่บุคลิกประมาณว่า friendly นะคะแล้วก็มองโลกในแง่ดีมองโลกในแง่ของความเป็นจริงนะคะเก่งในเรื่องของการทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะนะคือมี passion ในการใช้ชีวิตแล้วก็ทำให้ชีวิตคุณสดใสด้วยเวลาที่อยู่ใกล้เธอนั่นเองนะต่อมา เป็นไพ่สี่ถ้วย ใบนี้สำหรับคนโสดอาจารย์บอกเลยในช่วงอดีตที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะเลือกอยู่พอสมควรนะคะไม่ใช่ว่าไม่มีใครเอาคุณแต่คุณไม่เอาใครมากกว่านะและคุณรู้สึกว่าถ้าคนรักหรือการที่จะมีใครสักคนหนึ่งจะต้องเป็นคนที่แบบ ตรงตามสเปคของคุณบ้างแหละหรืออะไรอย่างเงี้ยนะค่อยเป็นคนที่แบบ คบคนยากอ่ะไม่ใช่ว่าอยู่ๆเหงาก็เอาใครเข้ามาเลยก็ไม่ได้เลือกอะไรเงี้ยไม่ใช่นะแต่ว่าชาวราศีกรกฎต้องเลือกต้องเป็น คนที่อยู่ในสเปคของเขาอ่ะจริงๆอ่ะถึงจะเลือกถึงจะคบถึงจะแบบนั่นด้วยแต่จริงๆแล้วมีคนเข้ามาหรือคนเข้ามาจีบนะค่อนข้างเยอะอยู่นะแต่ก็ค่อนข้างเลือกนะ ต่อมาคือกรณีของคนที่มีคู่อาจารย์บอกเลยว่าอยู่ในขั้นตอนของการที่ ค่อนข้างที่จะไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนะคะหรือพูดง่ายๆเลยค่อนข้างที่จะเกิดอาการเบื่อเซ็งๆนะคะรู้สึกว่าคู่เรามันคบกันมานานแล้วมันไม่ค่อยหวานมันไม่ค่อยอะไรรู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วอะไรเงี้ยอย่าให้เกิดสภาวะนี้นานนะคะเพราะว่ามันอาจจะพัฒนาความสัมพันธ์เป็นความรักที่จืดจางได้ในอนาคตนะควรที่จะไปหาเวลาที่จะไปเที่ยวด้วยกันไปเปิดหูเปิดตาหรืออะไรประมาณนี้เพื่อกระชับความสัมพันธ์นะให้มันมีสิ่งแปลกใหม่ด้วยเนาะต่อมาเป็นไพ่9เหรียญ นะใบนี้ก็บอกให้รู้ว่า จริงๆแล้วนะคุณไม่จำเป็นต้องมีความรักหรือไม่จำเป็นต้องมีใครมา อยู่ข้างๆก็ได้คุณรู้สึกว่า น่าจะมีหน้าที่การงานในระดับหนึ่งที่คุณพึงพอใจนะคะหรือพอที่จะมีเงินเก็บนะคะหรือพอที่จะมีมรดกทรัพย์สินจากพ่อแม่บ้างแหละอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คุณก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีความลำบากอะไรมากมายในเรื่องนี้นะแต่คุณรู้ไหมมันมี9เหรียญมันยังขาดอีกเหรียญหนึ่งใช่ไหมแต่ในใจลึกๆแล้วก็คือ ก็หวังอยู่เหมือนกันแหละก็หวังสักใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาเป็น safe zone ที่จะเข้ามาเป็น คนที่เป็นรักแท้หรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะในใจลึกๆก็หวังแหละแต่ว่าภายนอกคุณดูเพียบพร้อมดูมีงานทำดูมีทรัพย์สินเงินทองมีรถขับมีบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะนี่คือจากผู้คนภายนอกมองคุณเข้ามานะแต่ภายในใจลึกๆของคุณก็หวังบ้างแหละถ้าเกิดว่าเจอคนที่มีรักแท้หรือรักจริงให้กับคุณก็อยากที่จะมีแฟนอยากที่จะสละโสดบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ย นะคะสำหรับคนที่มีคู่ไพ่ใบนี้นะก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะคะคือคุณสามารถดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งไม่ได้หวังพึ่งพาแฟนหรือคนรักหรือสามีหรือภรรยาตลอดเวลาคือพึ่งพาตัวเองได้ในระดับหนึ่ง นะโอเคนี่ก็คือชาวราศีกรกฎในช่วงอดีตที่ผ่านมานะส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุลมธาตุไฟธาตุน้ำแล้วก็ชาวธาตุดินค่ะ ต่อมานะก็จะเป็นไพ่ ปัจจุบันให้กับชาวราศีกรกฎว่าจะ มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะ มาดูที่ไพ่ใบแรกเลยนะ The Moon The Devil โอ้ไพ่ปีศาจนะเนี่ย King of Wands The Empress แล้วก็ต่อมาด้วย The Lover เป็นไพ่ Major Arcana ทั้ง 5 ใบเลยนะมาดูที่ไพ่ใบแรกเลยนะ The Moon นะคะคือความ ขุ่นข้องหมองใจคือความเครียดสะสมหรืออะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ในปัจจุบันของชาวราศีกรกฎมีเรื่องให้คิดให้เครียดนั้นค่อนข้างเยอะ นะคะ เหมือนอาการของคนที่แบบยิ้มให้คนทั้งโลก นะคะร้องให้กับตัวเองหรือว่าเครียดกับตัวเองนะคะแต่ว่าเอาความสุขไปแสดงให้กับคนอื่นได้เห็นหรืออะไรก็แล้วแต่มักที่จะเป็นตัวแทนของไพ่ใบนี้เป็นแบบนั้น นะและอีกอย่างหนึ่งความรักบางคนเปิดเผยไม่ได้ นะคะอาจจะเป็นคนในความลับหรือเขาเป็นคนในความลับของชาวราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎเป็นคนในความลับของใครสักคนหนึ่งอยู่หรือไม่นะคะคือไม่สามารถเปิดตัวได้ไม่สามารถที่จะคบกันแบบ ต่อสาธารณชนอะไรอย่างเงี้ยได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยสำหรับคนที่มีคู่นะในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของ คู่รักหรือคนรักนั้นอาจจะมีความลับ ต่อกันและกันก็ได้ในช่วงนี้นะ ต่อมาดูที่ไพ่ The Devil นะเป็นไพ่ประจำราศีมังกรมีชาวราศีกรกฎที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมังกรอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคือไพ่ใบนี้นะคะจะมีความลุ่มหลงมัวเมานะคะระวังในเรื่องของความลุ่มหลงมัวเมานะคะ รูปรสกลิ่นเสียงหรือการอารมณ์หรืออะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ที่จะทำให้ชาวราศีกรกฎอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรความรักทำให้คนตาบอดบ้างแหละหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องระวังแล้วก็สำหรับคนโสดอาจารย์อยากจะเตือนนิดนึงนะคะเพราะว่ามันอาจจะมีคนคนนี้หรือบุคลิกของคนคนนี้ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะขอให้รู้ล่วงหน้าถ้าคุณเจอเขาปุ๊บ คุณรู้เลยว่าไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของเขาแน่นอนนะคะบุคลิกของเขาคือ เขาอาจจะพูดจาดี take care คุณดีหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้เป็นเสน่ห์ต้นๆของคนที่เจ้าชู้เลยนะบอกเลยนะแล้วคนส่วนใหญ่หลงไหลคนเจ้าชู้ก็เพราะว่าเขาเอาใจเก่งพูดเก่งอะไรก็แล้วแต่นะแล้วคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่เจ้าชู้ด้วยหรือเคยเจ้าชู้มา มากอยู่พอสมควรนะคะบางทีอาจจะเป็นคนที่ชอบดื่มชอบเที่ยวบ้างแหละหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ โดยเสน่ห์แบบนี้อาจจะทำให้เราเนี่ย ลุ่มหลงมัวเมานะคะในพฤติกรรมในนิสัยหรือในการอารมณ์ในรูปรสกลิ่นเสียงของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ต้องระวังเลยนะคะถือว่าเป็นไพ่เตือนจากอาจารย์ก็แล้วกันนะ โอเค ต่อมาเป็นไพ่ King of Wands ใบนี้เป็นตัวแทนของบุคคลที่มีบุคลิกของความเป็นผู้นำหรือความเป็นอะไรอะต้องรับผิดชอบเยอะต้องทำงานเยอะบางวันก็ทำงานทำงานทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะมาดูกันที่ผู้หญิงชาวราศีกรกฎก่อนนะคุณจะได้มีโอกาสคบหาดูใจหรือจะได้เจอกับผู้ชาย บุคลิกดังต่อไปนี้ เขามีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะเขาโฟกัสในเรื่องของการทำงานมาเป็นอันดับหนึ่งเลยแหละนะคะด้วยความที่หน้าที่การงานของเขาจะต้องมีความรับผิดชอบเยอะแยะมากมายหรืออะไรก็แล้วแต่ นะแล้วเขาชอบ ผู้หญิงที่แบบ เข้าใจในการทำงานของเขานะถ้าเป็นผู้หญิงที่แบบทำไมคุณทำงานตลอดเวลาทำไมคุณไม่มีเวลาให้ฉันงอนงอนอะไรเงี้ย จะคบกับผู้ชายบุคลิกนี้ได้ยากนะคะคือผู้ชายคนนี้ต้องการผู้หญิงที่เข้าใจไลฟ์สไตล์แล้วก็การทำงานของเขาเพราะเขาให้ความใส่ใจกับในเรื่องการทำงานของเขามากๆนะคะถ้ารักเขาคุณก็ต้องรักในการทำงานของเขาด้วยนะอันนี้อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะ ต่อมาคือผู้ชายชาวราศีกรกฎ ใบนี้ก็ประมาณว่าโฟกัสในเรื่องการทำงานหรือความมั่นคงในชีวิตมาเป็นอันดับหนึ่งฟังดีๆนะผู้ชายชาวราศีกรกฎนะเรื่องอื่นรองลงมาเลยแต่เรื่องการทำงานความมั่นคงในชีวิตต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง นะแล้วก็การที่คุณ จะมีเวลาให้กับคนรักหรือจะมีความรักหรือคนรักอะไรก็แล้วแต่คนรักคุณจะต้องเข้าใจในเนื้องานแล้วก็การทำงานของคุณด้วยว่ามีเวลาว่างปุ๊บคุณถึงจะมีเวลาให้เขานะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะไม่ใช่ค่อยจะมางอนหรืออะไรตลอดเวลาอย่างเงี้ยไม่ชอบแต่ชอบผู้หญิงที่แบบมีความรักแบบเข้าใจกันแบบผู้ใหญ่ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า ต่อมาเป็นไพ่ The Empress ใบนี้ผู้หญิงชาวราศีกรกฎอาจารย์รู้สึกว่ามีความรักสวยรักงามเป็นพิเศษเลยในช่วงนี้นะคะแล้วในเรื่องของความรักอาจารย์บอกเลยสำหรับคนที่แต่งงานมีครอบครัวกันแล้วเนี่ยนะคะมีโอกาสที่จะโชคดีมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์นะคะมีความสมบูรณ์ทั้งในเรื่องของร่างกายในเรื่องของ บริวารคนรอบข้างคือชีวิตค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบคนหนึ่งนะหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นระดับคุณหญิงคุณนายหรือมีออร่าของความเป็นไม่ต้องแบบลำบากอะนะรัศมีของคนที่ไม่ต้องทำงานอะไรลำบากเลยมีสามีคอยดูแลมีแฟนคอย support หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะทำเล็บแต่งตัวสวยไปวันๆหรืออะไรอย่างเงี้ยหรืออันนี้เป็นความฝันของใครหลายๆคนก็ได้นะคุณมีโอกาสนะคะถ้าคุณเจอคนคนนี้นะคะคือจริงๆแล้วผู้ชายคนนี้จะรักคุณแล้วก็เทิดทูนคุณมากๆเหมือนจะใส่ พานแล้วก็ขึ้นหิ้งไว้เลยก็ได้นะคืออารมณ์ประมาณนั้นจะดูแลคุณเป็นอย่างดีนะ ต่อมาคือผู้ชายชาวราศีกรกฎ คือจะมีนารีอุปถัมภ์นะนารีอุปถัมภ์อาจจะมาในรูปแบบของแฟนในรูปแบบของภรรยาในรูปแบบของแม่ในรูปแบบของเพศหญิงที่คุณให้ความเคารพนับถือก็ได้เช่นเดียวกันนะที่คอย support ในเรื่องของการเงิน support อะไรก็ตามเนี่ยน่าจะเป็นเพศหญิงซะเป็นส่วนใหญ่นะคะถ้าคุณต้องการคนสนับสนุนคนอุปถัมภ์ให้ไปหาเพศหญิงนะคะคุณจะมีโอกาสมากกว่าเนาะ ต่อมาจะเป็นไพ่ The Lover เป็นไพ่ประจำราศีเมถุนนะมีชาวราศีกรกฎที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมถุนอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันไพ่ใบนี้ค่อนข้างที่จะมีความน่าพิเศษอยู่ นิดนึงนะ เป็นนักรักตัวยงหรือบางคนที่เขาพูดกันว่าทำไม move on เร็วจังเลยทำไมไม่ขาดความรักไม่เคยขาดคนรักสักทีคือไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของเขาเหล่านั้นนั่นเองนะไพ่ใบนี้อาจจะเป็นไพ่ของชาวราศีกรกฎหรือเป็นไพ่ของคู่รักของชาวราศีกรกฎก็ได้ในช่วงระยะเวลานี้แล้วไพ่ใบนี้อีกอย่างหนึ่งอาจารย์อยากจะบอกนะ สำหรับความรักบางคนอาจจะมีการเผื่อเลือกเผื่อรักหรือคบกับอีกคนนึง เข้ามาอีกนะค่อนข้างที่จะเหมือนรักสามเศร้าก็ได้นะแบบคบไว้เผื่อเลือกเผื่อรักเผื่อเลิกกับ อีกคนนึงก็ยังมีคนนึงคอย standby รออยู่หรืออะไรประมาณนี้ นะอาจารย์ค่อนข้างที่จะเรียกว่าเป็นความรักอยู่ในแบบ รักโลภโกรธหลงอยู่พอสมควรนะ แล้วมีผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่มีอิทธิพลกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มากๆนะแล้ว ที่จริงมันอาจจะเป็นเรื่องคนสองคนใช่ไหมความรักแต่มันไม่ใช่เรื่องนี้มันมีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะอันนี้มีความน่าสนใจอยู่ในนั้น โอเคนี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีกรกฎส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีมังกรนะราศีเมถุนราศีธาตุไฟนะแล้วก็มีดาวศุกร์เข้ามาด้วยในช่วงนี้จะทำให้ชาวราศีกรกฎนะคะรักสวยรักงามเป็นพิเศษนะคะหรือใส่ใจตัวเองเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ต่อมา เป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ก็คือในเดือนพฤศจิกายนนั่นเอง ว่าจะมีไพ่ดีไพ่เสีย หรือไม่ โอเค มาดูที่ไพ่ใบแรกเลยนะ2เหรียญ Page of Wands 2ดาบ 3ดาบ และก็ต่อมาด้วย6ถ้วยนั่นเองนะคะโอเค มาดูที่ไพ่ใบแรกเลยสำหรับไพ่2เหรียญในช่วงนี้บางคู่อ่ะขีดเส้นใต้นะบางคู่นะไพ่ใบนี้อาจจะเป็นไพ่ของคุณก็ได้นะฟังดูดีๆนะคะคือบางคู่นี่เป็นความรักแบบ on on off off เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายกลับมารักกันกลับมาดีกันแล้วก็เลิกหายจากกันไปอีกแต่ว่าตัดกันไม่ขาด เหมือนตัดบัวก็ยังเหลือใยนะความรู้สึก feeling ประมาณนั้นบางคนอาจจะมีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องบางคนอาจจะติดหนี้แฟนแฟนติดหนี้เรานะคะจึงจะต้องจำเป็นที่จะต้องมา กลับไปไปมามาหรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่หรือบางคนอาจจะมีลูกหรือมีภาระร่วมกันนะคะที่จะต้องมา รับผิดชอบร่วมกันก็ได้นะจุดนี้ที่อาจารย์เห็น เนาะวนไปวนมาอยู่เนาะต่อมาเป็นไพ่ Page of Wands ใบนี้ถ้าชาวราศีกรกฎคนใดคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณถึงแม้เขาจะอายุน้อยกว่าคุณแต่เขามีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานหรือการเรียนของเขาค่อนข้างดีเลยแหละคนคนนี้นะมีเป้าหมายในชีวิตชัดเจนและมีวุฒิภาวะมากกว่าเพื่อนวัยเดียวกันของเขาด้วยซ้ำไป นะดีไม่ดีเขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานตั้งแต่เด็กๆหรือทำงาน ด้วยส่งเสียตัวเองเรียนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยโมเมนต์ประมาณนั้นก็ได้นะคะ ต่อมาเป็นไพ่สองดาบฟังดีๆไพ่ใบนี้อาจจะเป็นไพ่ของใครหลายๆคนนะคะถ้าคุณทำแม่นถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีโลกสองใบนี่ใบนี้อาจจะเป็นไพ่ของคุณก็ได้นะมาดูนะคะใบนี้มีโลกสองใบและก็ไม่สามารถที่จะเลือกได้ด้วยว่าตัวเองนั้นจะคบกับใครดี จึงเลือกที่จะแบบมีโลกสองใบแล้วก็เหมือนมีการจับปลาสองมืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่คุณรู้ไหม ถ้าคุณจับปลาไม่แน่นพอบางทีมันอาจจะหลุดไปทั้งสองมือเลยก็ได้นะสองตัวเลยก็ได้นะอันนี้ก็ต้องระวังนะคะอันนี้คุณอาจจะไม่เหลือใครเลยก็ได้นะ แล้วก็ มันเป็นอารมณ์ฟีลลิ่งของคนที่แบบบางที คนนึงฉันก็รักนะอีกคนนึงฉันก็ผูกพันกับเขาอะไรอย่างเงี้ย นะคะอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเหมือนรักสามเศร้าก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้ว่าคุณนั้นจับปลาสองมือหรือมีโลกสองใบ เขาจะถามขึ้นทันทีตกลงแล้วคุณจะเลือกใคร คุณจะเลือกฉันหรือคุณจะเลือกเขาคุณจะมีคนสองคนแบบนี้ไม่ได้นะปัญหานี้จะเริ่มเกิดขึ้นถ้ามีคำถามนี้เกิดขึ้นนะคะยังไงนะคะก็ขอให้รักเดียวใจเดียวไว้ปัญหานี้จะได้ไม่เกิดเนาะ ต่อมาเป็นไพ่สามดาบ เป็นไพ่รักสามเศร้าแบบตรงไปตรงมานะคะไม่ต้องอ้อมค้อมอะไรเยอะแยะมากมายนะแล้วในเรื่องของความใจร้อนในการคบหาดูใจกับใครก็ตามในช่วงนี้อาจารย์บอกเลยโดยเฉพาะคนโสดนะอันนี้คือคำเตือนจากอาจารย์นะคนโสดอย่ารีบร้อนอย่ารีบเร่งที่จะคบหาดูใจกับใครไม่ว่าคุณจะเหงาไม่ว่าคุณจะอยากประชดแฟนเก่าหรืออะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณดูให้ดีๆใจเย็นๆหน่อยอย่าใจร้อนในการด่วนที่จะคบหาดูใจกับใครเพราะคุณอาจจะพลาดไปคบหาดูใจกับคนที่มีเจ้าของแล้วมีครอบครัวแล้วแล้วคุณอาจจะตกไปเป็นมือที่3ในความรักความสัมพันธ์ของใครก็ได้ นะ มันก็จะอาจจะเสียใจไปกว่าเดิมนะ ถ้าเราจะเสียใจแบบนี้อยู่คนเดียวดีกว่าไหมนะ แล้วอีกกรณีหนึ่งนะคะอาจจะเป็นคนที่ ใครสักคนนึงแหละที่เข้ามาแทรกกลางระหว่างความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนก็ได้อันนี้ก็ต้องระวังด้วยกลายไปเป็นมือที่3เข้ามาแทรกกลางอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะต่อมาเป็นไพ่6ถ้วยเป็นความรักต่างวัยนะความรักต่างวัยครั้งนี้ถึงแม้จะต่างวัยกันถึงแม้จะมีช่องว่างในเรื่องของอายุมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาและก็อุปสรรคของชาวราศีกรกฎเลยแต่อย่างใดนะคะแต่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เอื้ออารีซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดีเห็นไหม นะมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดีนะ คือแบบใครก็ตามจะพูดยังไงก็แล้วแต่เขาไม่ได้มาอยู่กับเราเราอยู่กับคนคนนี้เราเข้าใจเขาเข้าใจเราศีลเสมอกันหรืออะไรก็แล้วแต่อายุมันไม่ใช่ปัญหาหรอกค่ะนะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีกรกฎนะส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุดินธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ำ ต่อมาจะขอสรุปไพ่ให้กับชาว ราศี กรกฎค่ะ Eight of Swords Knight of Swords และก็ต่อมาด้วย The Hangman มาดูที่ไพ่ใบแรกเลยนะสำหรับไพ่ใบแรก1ดาบที่บอกให้รู้ว่าคุณจำเป็นที่จะต้องใช้ความพยายาม ต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคค่อนข้างเยอะในช่วงนี้ไม่ว่าจะในเรื่องของความรักไม่ว่าจะในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการต่อสู้ชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คุณรู้ไหม ถ้าคุณเป็นคนดีมันจะมีมือวิเศษมันจะมี เหมือนมีใครสักคนหนึ่งมาคอยอุ้มชูมีคอย support เราอ่ะคุณจะรู้สึกแบบนั้นจะจนก็ไม่จนจะเงินขาดมือจะ จะอดตายอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันมักจะมีมือพิเศษมันมักจะมีคนที่อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเข้ามาช่วยเหลือคุณในยามที่คับขันได้เป็นอย่างดี นะคะขอให้คุณเชื่อในข้อนี้อาจารย์บอกเลย นะขอให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบให้เป็นคนดีเอาไว้นะคะแล้วคุณจะได้เจอกับมือวิเศษนี้นะคะเข้ามาช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตก็จะดีขึ้นจะประสบความสำเร็จดีขึ้นนะคะ ต่อมา อัศวินถือดาบใบนี้ก็ประมาณที่จะต้องแบบต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคด้วยตนเองค่อนข้างเยอะนะคะมีการเดินทางค่อนข้างเยอะนะในช่วงนี้บางคนอาจจะเหนื่อยล้าจากการทำงานนั่นนี่ไม่อยากทำงานไม่อยากเดินทางบ่อยแล้ว แต่มันจำเป็นนะคะช่วงนี้ก็ขอให้เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมสุขภาพให้แบบ สมบูรณ์แข็งแรงก็แล้วกันเพราะว่าจะมีการเดินทางเข้ามาเยอะถึงแม้คุณไม่อยากเดินทางแต่ว่าจำเป็นที่จะต้องเดินทางจำเป็นที่ต้องเดินทางไปทำงานจำเป็นที่ต้องเดินทางไปเยี่ยมเยียนคนในครอบครัวไปหาแฟนหรืออะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ขอให้คุณเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้เลยก็แล้วกันนะคะแล้วคุณเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคด้วยถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆที่ไปเสริม energy ที่ดีให้กับชาวราศีกรกฎนะคะในช่วงนี้มีความทะเยอทะยานดีอยู่แล้วนะต่อมาเป็นไพ่ The Hangman ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกชาวราศีกรกฎโดยเฉพาะคนที่ มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพในช่วงนี้ก็จะเป็น โรคทางกรรมพันธุ์ถ้าเป็นผู้หญิงชาวราศีกรกฎขอให้ระมัดระวังหรือควรที่จะไปตรวจด้วยนะอย่างน้อยปีละครั้งในเรื่องของภายในของผู้หญิงนะคะเพราะว่าอาจจะมีโอกาสเป็นซีสต์ช็อกโกแลตซีสต์หรือเนื้องอกหรืออะไรอะระบบภายในของผู้หญิงควรที่จะไปตรวจปีละครั้งด้วยนั่นเองนะคะนะนี่คือคำเตือนจากอาจารย์นะโดย รวมแล้วก็ถือว่าสุขภาพก็ประมาณนี้นะในเรื่องของความรักอาจารย์คิดว่านะบางทีคุณอาจจะมีความเสียสละอยู่บ้าง เสียสละในที่นี้หมายความว่ายังไง สมมุติว่าแฟนหรือสามีหรือภรรยาเคยทำให้คุณเสียใจเคยนอกใจคุณนะพูดง่ายๆนะคุณก็ยังให้โอกาสให้อภัยเขาอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยพยายามที่จะประคับประคองครอบครัวพยายามที่จะทำเพื่อลูกหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเสียสละระดับหนึ่งนะเพราะว่าคุณเสียใจเพราะว่าคุณแบบ เสียใจแทบที่จะไม่มีอะไรที่จะเสียใจแล้วอ่ะแต่คุณก็ยังเลือกที่จะให้อภัยเลือกที่จะให้โอกาสเพื่อที่จะ เป็นความรักหล่อเลี้ยงหัวใจของ อีกคนนึงก็คือลูกหรือว่าตัวคุณเองอะไรเงี้ยก็ได้ในกรณีนี้นะคะ โอเคไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ